อัปเดตสถานการณ์ของพี่น้องคนไทยที่อยู่ที่อิสราเอลนะครับ ณ ขณะนี้คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเขาก็ไม่ได้ละเลยนะครับ มีภารกิจที่จะต้องไป สานความสัมพันธ์นะครับกับประเทศต่างๆนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ละเลยนะครับที่จะดูแลแรงงานพี่น้องคนไทยที่อยู่ที่อิสราเอลครับ โดยคุณ เศรษฐาทวีสินเนี่ยเขาได้บอกนะครับว่าเตรียมแผนที่จะอพยพคนไทยเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ โดยจะมีสองทางด้วยกัน นั่นก็คือทางแรกครับจะกลับมากับเครื่องบินพาณิชย์ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่ให้เครื่องบินที่เป็นเครื่องบินของกองทัพ ชาติไหนเลยเข้าไปนะครับ ก็จะมีชาติยุโรปอะน่าจะได้เข้าไปเนาะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องบินพาณิชย์นะครับที่เขาอนุญาตให้ไป ทีนี้เนี่ย ก็จะมี เครื่องบินพาณิชย์ที่ขนคนไทยกลับมาล็อตแรกก่อน นะครับ ประมาณ สิบห้า คนเนาะ ก็จะเน้นเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ เอากลับมาก่อน เอากลับมาบ้านเราก่อน มารีบมาดูแลรักษาเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะเดินทางกลับมาชุดแรกนะครับ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สิบห้า คนชุดแรกก่อน ชุดที่สองเนี่ยก็จะเป็นอพยพประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนครับ โดยใช้เครื่อง Airbus สามสี่ศูนย์ นะครับ โดยที่จะออกมาในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า ตุลานี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งชุด ชุดที่สามเนี่ยจะส่งคนไทยจำนวน แปดสิบ คน เดินทางกลับจากเครื่องบินพาณิชย์เนี่ยวันที่ สิบแปด ตุลาคมครับ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยเราก็จะใช้วิธีทั้งสองทางเลย ใช้เครื่องบินของกองทัพด้วยนะครับ ถ้าทางนู้นเขาอนุญาตนะ ก็จะเข้าเข้าไปแล้วก็เวียนกลับมา แล้วก็ใช้เครื่องบินพาณิชย์เนี่ยส่งคนกลับมาให้ไวที่สุดครับ โดยที่จะคำนึงถึงความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นหลัก คุณเศรษฐาทวีสินยังได้ กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับ ว่าก็ได้กำชับนะครับ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือคนที่โดนจับเป็นตัวประกัน ก็ได้สั่งการกับกระทรวงการต่างประเทศครับ แล้วก็พยายามสุดความสามารถ พอมันเป็นความขัดแย้งในลักษณะแบบนี้เนี่ย เรามีทูตนะครับของทั้งสองประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลและปาเลสไตน์ แต่ว่าปาเลสไตน์เนี่ย กลุ่มฮามาสเนี่ย จริงๆกลุ่มฮามาสมันไม่ใช่แบบ จะอธิบายไง มันจะไม่ใช่เหมือนกลุ่มแบบเล็กๆนะ เป็นอารมณ์เหมือนพรรคการเมืองอะ แล้วเขาปกครองตรงนั้นไปเลยอะ เป็นเหมือน เหมือนเขตปกครองพิเศษอะ เออ แล้วเป็นกลุ่มฮามาสอะ ทูตเนี่ย ของเราอะ ก็ไม่ได้อยู่ที่ปาเลสไตน์นะ อยู่ที่มาเลเซียแล้วก็ประสานเอา มันก็มีความยากแล้วยากอีก เพราะว่าปาเลสไตน์เขาก็บอกว่าเขาไปยุ่งกับทางกลุ่มฮามาสเนี่ย อาจจะลำบากนิดนึงยากอะไรอย่างนี้ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่า ณ ตอนนี้ในฐานะของคนไทยก็ภาวนาครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คนไทยเนี่ยปลอดภัยครับ กลับมาแบบมีชีวิต เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวประกันทุกคนเนี่ยก็ขอให้ให้รอดพ้นนะ แล้วก็กลับมาสู่ บ้านเมืองนะครับ กลับมาสู่ประเทศไทย ก็ผืนแผ่นดินนี้นะครับ เป็นผืนแผ่นดินที่เขาเกิดออกมานะครับ ก็อยากจะให้กลับสู่อ้อมกอดของประเทศไทยแบบมีชีวิตมีลมหายใจ แล้วก็ปลอดภัยทุกคนครับ เอาใจช่วย